ไร้สาระ
เหตุผลของสุนัข
เออ
ไม่ใช่เหตุผลของราชสีห์
ใช่ฮะใช่
ถ้าเหตุผลราชสีห์นี่บ้านเรา
เออ
เรามีอำนาจอธิปไตยเต็มที่ในการที่จะเอาเรือไปวิ่งยังไงไปยิงปืนในตรงนั้นก็ได้ไปซ้อมรบยังไงก็ได้ถ้าเหตุผลของหมาก็เป็นอีกแบบนะหมาราชสีห์นี่เหตุผลไม่เหมือนกันหรอกสักในสีของตัวเองนะครับยืนหลักในความเป็นจริงและผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมันคุยกันได้เพราะมันไม่เถียงกันไม่ได้เรื่องพวกนี้แต่ถ้าคุณมีวาระซ่อนเร้นนี่ครับอะไรก็จะตดอะไรก็กลัวเขมร
เออ เออ
จะอ้าปากก็กลัวปากเหม็นกลัวเขมรมานั่นเบือนหน้านี้ถ้าผู้รับผิดชอบบัญชาการสั่งการเนี่ยไม่เอาไหนเนี่ยมันจะลบอะไรได้เขาถึงเปรียบเทียบว่าฝูงราชสีห์ที่มีหมาเป็นผู้นำมันเป็นยังไงกับฝูงหมาที่ราชสีห์เป็นผู้นำนี่มันเป็นยังไงแล้วถ้าทั้งสองพวกนี้ปะทะกันแล้วจะเป็นยังไง ถ้าผู้รับผิดชอบบัญชาการสั่งการเนี่ยไม่เอาไหนเนี่ยมันจะลบอะไรได้เขาถึงเปรียบเทียบว่าฝูงราชสีห์ที่มีหมาเป็นผู้นำมันเป็นยังไงกับฝูงหมาที่ราชสีห์เป็นผู้นำนี่มันเป็นยังไงแล้วถ้าทั้งสองพวกนี้ปะทะกันแล้วจะเป็นยังไง
ถ้างั้นอยากเรียนถามความคิดเห็นของท่านไพศาลต่อกรณีเรื่องการให้ยกเลิกฝึกซ้อมรบตรงบริเวณแถวแถวแท่นขุดเจาะตรงตรง
อันนี้เป็นความอัปยศนะครับนี่คืออาการยอมรับ
อ่าวไทยหน่อย อืม อืม
โดยดุษณีว่าคุณกลัวเขมรกลัวเขมรหรือเปล่า
อืม
กลัวเขมรโกรธหรือเปล่าเพราะคุณไปง้อไปตกลงอะไรเขาไว้กลัวเขาโกรธหรือเปล่า แค่ฐานเรือเขาซ้อมรบนะครับดูนะครับรัสเซียอยู่ตรงไหนเขายังมาซ้อมรบถึงฝั่งนี้จีนอยู่ถึงไหนก็มาซ้อมรบถึงฝั่งนี้อเมริกาอยู่ถึงไหนก็มาซ้อมรบถึงฝั่งนี้ไอ้นี่มันดินแดนของเราในบ้านเราเนี่ย
อืม
จะซ้อมรบไม่กล้าต้องสั่งให้ยกเลิกซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นทำให้ฐานพี่น้องฐานเรือเขาได้รับความอัปยศนะครับมองหน้าใครก็ไม่ได้นะครับไปเดินไปร่วมงานไปสวนสนามไปร่วมงานกองทัพเรือที่ไหนเนี่ยอายเขาตายเลย
แล้วฝึกเป็นประจำไม่ใช่อยู่ๆจะมาทำทำทุกปี
ครับ ครับ
อืม
เออ
โดยอ้างเรื่องว่าเรากำลังจะเจรจากันอยู่จะได้เหมือนอาจจะคุยกันง่ายขึ้นเหตุผลแบบนี้พอพอฟังขึ้นไหม
ใช่อ้างอย่างนั้น เออ ไร้สาระไร้สาระ
เหตุผลของสุนัข
เออ
ไม่ใช่เหตุผลของราชสีห์
ใช่ฮะใช่
ถ้าเหตุผลราชสีห์นี่บ้านเรา
เออ
เรามีอำนาจอธิปไตยเต็มที่ในการที่จะเอาเรือไปวิ่งยังไงไปยิงปืนในตรงนั้นก็ได้ไปซ้อมรบยังไงก็ได้ถ้าเหตุผลของหมาก็เป็นอีกแบบนะหมาราชสีห์นี่เหตุผลไม่เหมือนกันหรอก
เออ
แต่แถวแถวแท่นขุดเจาะนี่อืมฝั่งฝั่งเราหรือฝั่งเขาหรือเป็นพื้นที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ใช่ไหมคะ
คือคือถ้ามันอยู่ในเขตอธิปไตยของเราเนี่ยไม่ว่าใครขุดเจาะมันก็ต้องอาศัยสิทธิ์เราทั้งนั้นแหละครับเว้นแต่คุณเนี่ยกลัวเขาอะ
เขมรมาลงมาไม่ได้เป็นเขตเราอยู่แล้วไอ้ทั้งหมดเนี่ยแหล่งทำพลังงานมันเป็นเขตไทยทั้งหมดนะครับ
อืม
ทำยังไงก็ไม่รู้ไปให้เขาแล้วจะไปแบ่งผลประโยชน์จากเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราจะเสียไปเรื่อยนะครับจะเสียไปเรื่อย
อ่ะอ่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอ่ยหรือแม้แต่กระทั่งผู้บริหารฝ่ายบริหารณขณะนี้เนี่ย ต้องรู้เท่าทัน ไม่อย่างนั้น ไม่เช่นนั้น อย่างที่ท่านไพศาลได้บอก
คุณรักษาแผ่นดินรักษาบ้านเมืองนี้ไม่ได้หรอกครับ
เออ เหนือใต้ออกตก นี่ดี ภาคใต้ก็ ก็มีโอกาสเหมือนกันถูกไหมคะ
ก็มีครับแต่ดีว่าคุยกับคุยกับมาเลรู้เรื่อง
รู้เรื่อง เออ แต่ประเทศอื่นๆเนี่ยดูคุย
ไอ้นี้ต้องยกคุณงามความดีให้กับแม่ทัพภาคที่สี่และคณะนายทหารกองทัพภาคสี่นะครับเพราะเขามีมิตรไมตรีและเขาไม่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงลงมาว่ากันแฟร์ๆตามหลักตามฐานมันก็จบง่ายถ้าคุณยืนหยัดในหลักในศักดิ์ในสีของตัวเองนะครับยืนหลักในความเป็นจริงและผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมันคุยกันได้เพราะมันไม่เถียงกันไม่ได้เรื่องพวกนี้แต่ถ้าคุณมีวาระซ่อนเร้นนี่ครับอะไรก็จะตดอะไรก็กลัวเขมร
อืม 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 อืม
เออ
จะอ้าปากก็กลัวปากเหม็นกลัวเขมรนั่นเบือนหน้าหนี เนี่ยก็อย่างนี้คุณก็ลำบาก